สวัสดีครับวันนี้จะมานะครับพยากรณ์สำหรับเดือนตุลาคม 2564 ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าในเดือนนี้มีดวงดาวโยกย้ายราศีถึง 5 ดวงด้วยกันนะครับดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์โคจรโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีพิจิกมีตำแหน่งเป็นประในวันที่ 3 ตุลาคม 2564 ดวงที่ 2 ก็คือดาวพระอาทิตย์จะโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งเป็นนิจในวันที่ 18 ตุลาคม ดวงที่ 3 คือดาวอังคารในวันที่ 21 ตุลาคมเขาจะโยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลเฉกเช่นเดียวกันและตำแหน่งในครั้งนี้มีตำแหน่งเป็นประ ใน 3 ดวงที่พูดมานี้ตำแหน่งเขาจะอ่อนกำลังลง และสุดท้ายก็คือ 2 ดวงที่จะย้ายพร้อมกันนั่นก็คือดาวพระพุธและดาวพระเกตจะย้ายในวันที่ 30 ตุลาคมซึ่งดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขและดาวพระเกตเข้าสู่ราศีมิถุนนั่นเอง นะครับผม สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกุมในเดือนตุลาคม 2564 นะครับผมว่าเดือนนี้ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาโคจรอยู่ที่เรือนวินาศ แล้วก็ดาวพฤหัสนี้เขาเป็นเรื่องของกระดุมพระลาภะแปลว่าเรื่องของเงินทองกับโชคลาภ มันอยู่มุมวินาศก็คือมุมที่มันถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวเดือนนี้มีปัญหาสำหรับลัคนาราศีกุมแน่นอนขอให้ระมัดระวังเอาไว้ก่อนนะครับเรื่องการเงินการทองเดือนนี้ยังไม่ถือว่าดีต่อมาเรื่องราวของความรัก ช่วงนี้นะครับผมว่า ถ้าจะเริ่มดีต้องหลังวันที่ 18 ไปนะครับผมแต่ก็ยังไม่ถือว่าดีมากเสียทีเดียว แต่เรียกได้ง่ายๆว่าดีกว่าช่วงของครึ่งเดือนแรกเพราะว่าเรื่องความรักเนี่ยมันเข้าสู่มุมมรณะมันสูญเสียและตอนนี้เข้าสู่เรือนสุภะหลังวันที่ 18 ไปก็ยังถือว่ามีโอกาสเป็นไปในทิศทางที่พอคุยกันได้ปรับจูนกันรู้เรื่องบ้างแต่ก็มีดาวอังคารเข้ามาร่วมทำให้เสียเรื่องอีกเพราะมันเป็นดาวของคู่ศัตรู นะครับผมว่าดีไม่ดีเผลอๆ ไอ้ที่ต้นเดือนที่เคยง้อ ทะเลาะเบาะแว้งกัน ง้อไม่สำเร็จ หลังจาก 18 ไปต้องตามไปง้อต่างจังหวัดต้องตามไปง้อถึงต่างประเทศต้อง ตามไปพูดตามไปคุยกัน แต่โอกาสการสำเร็จก็จะมีแต่พ่อแง่แม่งอนกันก่อนแล้วค่อยมาดีช่วงปลายเดือนนั่นเองผมว่าเป็นไปในจังหวะแบบนั้นนะครับ ในประการต่อมาเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะข้องเกี่ยวข้องแวะกับถิ่นฐานต่างประเทศนะครับหรือกับคนแดนไกลโซเชียลสักนิดหนึ่ง มีโอกาสค่อนข้างจะสูงนะครับ เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างฐานเยอะหรือเข้าวัดอันนี้ผมว่ามีโอกาสค่อนข้างจะสูงสำหรับลัคนาราศี กุมนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านช่องห้องหักทำใหม่ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ในเดือนนี้จะเป็นลักษณะเหล่านั้นดังนั้นก็ขอให้เซฟเรื่องการเงินการทองไว้ก่อนนะครับเพราะมันมีเกณฑ์รายจ่ายแน่ดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ยลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นถ้าเกิดแนะนำก็ทำเกี่ยวข้องกับต่างประเทศทำเข้าวัดเข้าวาหรือทำเรื่องของที่มันเป็นสากลอันนี้จะเหมาะกับดวงชะตาของคุณหรือทำกงสีกับบ้าน ผมว่าเดือนนี้สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับอันนี้ก็คือจุดแนะนำมิฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่เองตัวคนเดียวเดี่ยวๆเรื่องการเงินการทองเกิดแน่นอนขอให้ระมัดระวังเอาไว้นะครับอันนี้คือบทสรุปสำหรับลัคนาราศีกุมในเดือนตุลา 2564 นั่นเองครับ